สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องยายดอกชาแนลมาอีกแล้ว มาอ้างอีกแล้ว มาอ้าง คนมาอ้างมื้อนี้วันนี้ไม่ทำก็ตกยังก็ เขาว่าอย่างนอไม่ก็ตกเทนจ้ะว่าซั่น เร่งค่ะเร่งเร่งเร่งกระดูกหมูค่ะกระดูกหมูกระดูกหมูกระดูกหมูค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวค่ะลาวต้องกินข้าวเหนียว อันนี้ผักต้มค่ะผักต้ม อันนี้ก็อันลาบค่ะลาบหมู แต่ว่าตับอื้อฮึบ นี่ราคานี่ราคานี่เนี่ยดอกว่าสิกินอ้างอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อย สะระแหน่มีให้อ้าง ใบคะน้ามีให้อ้าง ผักต้มมีให้อ้าง ข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็มีให้อ้าง ใบยังก็เหนียวใบยังหวานเฮาตั้งโอ้บ่ แต่ว่าผักชีโอ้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 เดี๋ยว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 เอาผักชีมาใส่อีกโอเค I love you เลยล่ะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกคลิปหนึ่งนั่นนั่นนั่นลืมข้าวลืมข้าวผักชีมีอยู่ นี่ราคานี่ราคานี่ราคา เดี๋ยวสิว่าสิกินให้เบิ่งมื้อนี่ สิว่าไอ้ดอกบ่แน่ I love you I love you <laughs> มาเด้อมาเบิ่งยายดอกกินมาเบิ่งยายดอกอ้าง ยายดอกบ่กล้าส่วนออกย่านบาปจ้ะอันแค่รถนี่ก็ทำทายให้แต่มันงามบักนาวก็มีอยู่อันบีบใส่แล้วก็อันเดี๋ยวก็สิบีบอีกอยู่สมบ่ปานไหน บักพริกว่าอึดบ่อยากอันนี้ว่าสิเอาบักไปเอาบักพริกเออเออเออเดี๋ยวสิเอาบักพริกมาลอยหน้าอีกมันก็เผ็ดแล้วล่ะจ้าแต่ว่าต้องมีพริกโดด บาดนี้พอดีพ่อใหญ่ไปอาบน้ำเลยฟ้าวทายจ้าว่าบ่อยากอายว่าบ่อยากอายเลยว่าบ่อยากอายนี่ล่ะค่ะ อันจักเย็นบ่เย็นจังชืดบ่ชืดบ่เป็นหยังเดี๋ยวยายดอกเบียบติ้งติ้งติ้ง เขาว่าหยัง ทาหล่อนไปอาบน้ำ อันขี้ข้านฟังเรื่องจม อันเล่าก็ดีอยู่ดอกแต่ว่ายายดอกบอกว่าคนจมเพราะยายดอกไม่ชอบจม <laughs> I love you ป่ะนะ ว่าผู้เดียวก็เป็นเนาะ หัวโลดเด้อผู้ใดอยากหัว หัวขวัญยายดอกโลดมาช่องยายดอกแล้วหัวขวัญยายดอกมีความสุขตัวส่งความสุขให้ทุกคนมีผักต้ม ที่แรกสิเฮ็ดอันราดนา บาดนี้อันมื้ออื่นสิหยุดงานค่ะหยุดงานหยุดงานค่ะมื้ออื่นเมียแห้งเงินก็พอจะมีอยู่ดอกกับบ่หลายค่ะพอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานอยู่พอแล้วพอแล้วเมีย เฮ็ดหลายๆก็ตายครบแล้วเขาบอกของส่งออกว่าซั่นครบแล้วค่ะครบแล้วสามสิบตัน ครบวังหันวังยาเนี่ย ก็เลยอันมื้ออื่นขออยู่ด้วยจ้าว่าซั่น พะนะพะนะพะนะ เอไลโซ่เนาะว่าซั่นอันยังก็ภาษาญี่ปุ่นแปลว่าหยังบุอันออกสั่งกับแปลให้เด้อเอไลโซ่นี่มันหยังบุเข้าใจอยู่ เอ้ยทำเป็นเก่งว่าถึงหยังได้ล่ะจ้ายายดอกกับแปลเป็นไทยบ่ของบ่ขาดดอกค่ะว่าบ่อยากอาย มาอยู่ซื่อๆอยู่โดนโดนเติบ <laughs> อยู่ก็ไปโดนโดนอ้างไปเรื่อยอ้างไปเรื่อยเบิ่งให้ยายดอกเลยเด้อเบิ่งเลยเด้อค่ะเด้อเบิ่งจังหน่อยอดเอาอดเอา เล่งค่ะกระดูกโอ้ยไปเอาส่วนไปเอาก็สิขาดต้องนะสูบ่มีผู้ถือให้จังสิล่ะมันเป็นจังสิล่ะค่ะตัดต่อก็บ่ทันได้เปลี่ยนเนาะพี่น้องจ๋าโอ้ยสิใส่ไว้ว่านผู้ใดเก่งใจเพิ่นค่ะ โอ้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 อดเอาอดเอาเบิ่งแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวจังสิไปเอามาอันเอาเฮ็ดอีกจักคลิปนึงก็ได้ดอกของเดียวกันเนี่ย เอาคลิปสั้นๆอันนี้อยากได้จักห่างหกนาทีนะอ้างอ้างอ้างนี่แม่จ้านี่แม่จ้า นี่แม่จ้าเบิ่งสารแหน่เพิ่นขออ้างมานะ ใบอันเนี้ยกันนี่ ใบคะน้าก็ขออ้างมื้อรุ่นสิกินอันนั้นก่อนก่อนมันสิแข็งตายกินหยังก็หมูสะดุ้งเห็นไหมยายดอกมากหลายมากหลายนี่ค่ะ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 เบิ่งนั่นนี่ เออมาเบิ่งในเป็นกำลังใจให้ยายดอกแน่ยายดอกสิไปสวดสวดสวดนี่เล้งนะคะเล้งเล้งเล้งแต่เอามากินกับอันนี้ พอเหล้ามันต้องกินแล้วก็สดน้ำโกกโกก คือญี่ปุ่นล่ะค่ะแต่ว่าเหล้าหันจอบสดสั่นเสียงดังแน่ก็ว่าเอ้ยบ่มีมารยาทญี่ปุ่นเด้อบ่ได้เด้อเจ้าว่า โอ้ยเขาว่าเจ้าเซย กินบ่เป็นพะนะเอ้ยมาอยู่แม่เหนียมกินเนาะเดี๋ยวนี้แต่ นั่นจับจับจับพร้อม เนาะแม่นบ่พี่น้องจ๋า I love you I love you อย่าเพิ่งเบื่อกันนิกานะคะกันนิกาทีวีค่ะ บ่แม่นเอาอย่าเฝ้าเบื่ออย่าดอกเด้ออันหยอกนะคุณกันนิกายืมคำมาเว้าไปเบิ่งช่องหล่อนในเด้อหล่อนมีแอปเปิลอ้างเด้อ อันอันนั้นอันนี้อันหยังบุน้องสนุกก็มีหยังอ้างอันหลายแนวอันบ่าวเอ็ดก็มีงัวมีควายอันคุณวานิดาก็ มีไข่คนค่ะมีไข่คนไปเบิ่งกันไปเบิ่งยายดอกไปเบิ่งเบิ่งสุกคนล่ะค่ะ โอเค I love you ซ้ำนี่ซ้ำนี่ล่ะพ่อสิเมียแล้วจ้าพ่อสิเมียแล้วจ้า I love you good night and good year good play good one เด้อยายดอกอยู่ good สีม่วง <laughs> I love you ไปเอา เดี๋ยวสิออกไปเอาผักซี่มาอ้างอีกรอบหนึ่งอยู่ <laughs> คลิปสั่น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  โอเคกะ I love you thank you everybody everyone มินาซัมมามินาซัมมา I love you นี่ข้าวเหนียวลาวๆค่ะ ภาคอีสานค่ะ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 โอเคถ้าถ่ายคลิปจนว่าอันควันหายไปมันจนว่าเย็น กว่าเราสิไปมาทำมาได้มาได้โอเค I love you อีหลีบัดนี้ <laughs> bye bye กิง see you.